รู้หรือไม่ลายเส้นบนกระจกหลังมีไว้ทำอะไร
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบริเวณกระจกบานหลังของรถยนต์ทุกคันหรือบางคันอาจจะไม่มีนะครับถึงมีลายเส้นอะไรเต็มไปหมด ซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับลายเส้นที่ว่านี้มีประโยชน์มากกว่าที่หลายคนคิด แถมยังมีข้อควรระวังที่หลายคนคาดไม่ถึงอีกด้วยครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้นรู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลงอาการไฟกระชากลดลงเครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้นอย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับจะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วยยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ ลายเส้นบนกระจกหลังคืออะไร ลายเส้นบริเวณกระจกหลังแท้จริงแล้วมันก็คือลวดไล่ฝ้าใช้สำหรับกรณีวันที่ฝนตกหรืออากาศเย็น อาจเกิดฝ้าบริเวณกระจกหลังก็สามารถกดปุ่มไล่ฝ้าที่อยู่กับสวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศเพื่อให้ฝ้าจางลงและหายไปในที่สุดลวดไล่ฝ้านะครับมีลักษณะเป็นเส้นลวดบางๆทำจากวัสดุนิกเกิลหรือทองแดงฝังอยู่ติดกับบานกระจกมาตั้งแต่โรงงาน โดยหลักการทำงานก็แสนง่ายเลยนะครับคือเมื่อกดปุ่มไล่ฝ้าหลังจะเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆไหลผ่านแผงลวดเพื่อสร้างความร้อนทำให้ฝ้าจางลงและหายไปในที่สุดครับอย่างไรก็ดีนะครับการเปิดใช้งานระบบไล่ฝ้ายังมีข้อควรระวังคือเมื่อฝ้าที่เกาะอยู่บนกระจกเลือนหายไปทั้งหมดแล้ว ควรปิดการทำงานของระบบไล่ฝ้าทันทีนะครับมิฉะนั้นอาจทำให้เกิดความร้อนสูงจนกระจกแตกได้ในที่สุด แม้ว่าในปัจจุบันนะครับรถยนต์จะมีระบบตัดการทำงานของไล่ฝ้าหลังโดยอัตโนมัติเมื่อเปิดใช้งานนานประมาณ 15-20 นาทีก็ตามนะครับ และรู้หรือไม่ว่าเส้นบนกระจกหลังอาจไม่ได้มีแค่ลวดไล่ฝ้าเพียงอย่างเดียวรถยนต์บางรุ่นนะครับนอกจากเป็นลวดไล่ฝ้าแล้วยังเป็นตำแหน่งของเสาอากาศวิทยุอีกด้วย โดยสังเกตว่าหากรถยนต์รุ่นนั้นนะครับไม่มีเสาอากาศแบบก้านปกติหรือแบบครีบฉลามบางผู้ผลิตนะครับก็มักจะฝังเสาอากาศเอาไว้กับเนื้อกระจกเพื่อความสวยงามนั่นเองครับ คิดจะเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงก็ต้องระวังเส้นไล่ฝ้าข้างหลังด้วยนะครับ หากรถผ่านการใช้งานมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วคิดอยากจะเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับ ควรระวังการลอกฟิล์มกระจกบานหลังให้ดีนะครับ เพราะมีโอกาสสูงมากที่ลวดไล่ฝ้ารวมถึงเสาอากาศวิทยุ จะหลุดติดออกมากับเนื้อฟิล์มเดิม ส่งผลให้ระบบไล่ฝ้าเสียหาย อาจไล่ฝ้าได้เพียงบางเส้นหรือใช้งานไม่ได้เลย และหากเสาอากาศวิทยุหลุดติดออกมาด้วยนะครับ ก็จะทำให้การรับสัญญาณไม่ชัดเจน ดังนั้นนะครับ ถ้าเป็นรถที่มีอายุการใช้งานตั้งแต่ 5-7 ปีขึ้นไป รวมถึงรถที่มีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงที่มีความหนาของเนื้อฟิล์มเป็นพิเศษ ควรพิจารณาในการรอบคอบก่อนการเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงด้วยนะครับ เพราะถ้าลวดไล่ฝ้าหรือเสาอากาศวิทยุหลุดติดออกมาระหว่างการลอกฟิล์มเก่าแล้ว วิธีเดียวที่จะแก้ไขก็คือ เปลี่ยนกระจกทั้งบานนะครับ ไม่สามารถซ่อมแซมเฉพาะจุดได้นั่นเองครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ